โอ้พี่น้อง สิว่าสิได้กิน เนาะไปหาถาดดูจ้ะไปซื้อถาดมาไหมพี่น้องไปซื้อถาดมาไว้หมอให้งานไปซื้อมาสองอัน นี่จ้ะ กลมกับแบนจ้ะพี่น้อง ซื้ออย่างอยู่เฮียนอยู่ห้องก็มีอยู่จ้ะ เอามาไว้แล้วพันเอาเข้าบ้านพันเอาเข้าห้องกินข้าวพี่น้องกินข้าว ที่มันแคบเนาะจ้ะเขาเฮ็ดตัวให้ยายหน่อยมื้อนี้กินลาบลาบบ่มีตับบ่มีเครื่องในพี่น้องยายน้อยให้เพิ่นเฮ็ดฟ้าวๆยายน้อยลืมของไว้ หมองเฮ็ดงานเลยฟ้าวกลับมาแม่จ้ะ โอ้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ยายน้อยก็พากินข้าวกับลาบกับซุปหน่อไม้เนี่ยละจ้ะ มามาพี่น้องมากินข้าวพี่น้องพี่น้องเบิ่งข้าวถุงสิบบาทพ่อใหญ่อันนี้เราให้หลาย <laughs> มาสิร้องเพลงไงในใจอยากได้สองเป็นซื้อเพลงซื้อได้จ้าซื้อเพลงพี่น้องเพลงดอกหลากดวงมาล่านั่นล่ะจ้ะ คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสองแต่กลัวผิดฮีตผิดคอง ถูกคนมองว่าบ่ดี สิเลือกผู้นั้นพี่น้องกินข้าวร้องเพลงเขาว่าได้ผัวดึงหน่อยปฏิยายหน่อยพัดตินแล้วบอกคอย มามาพี่น้องจ้ามากินข้าวจ้า ร้องเพลงได้อันอันละเครื่องพี่น้องเอ้ย ไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะไผกินไผบ่กินก็กินซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ น้องจ้องน้องจ้า กินข้าว โต๊ะกันนั่นแล้วล่ะ งานเข้าหลาย ของยายหน่อยเขาในฟรีเขาเรียกผู้เฝ้าเนาะ <laughs> เอาอีเลือด ใบชะพูจ้ะ ซุปน้ำใหม่ไม่เห็นนะพี่น้อง ยายหน่อยเลี้ยงพ่อค้าหลายเพิ่นลืมใส่ตับให้ <laughs> สับก็บ่ละเอียดบาดนี่พี่น้องเอ้ย ยาวเป็นกิโลเลยบาทเนี่ย อือฮึเนี่ย มาเด้อพี่น้อง อืม เศร้าบาท คิดหยังบ่ออกอะ ที่เห็นตลาด รถจ้ะ มันหอนี่มันมันเบิ่นต่ำ มาตะใต้ เนี่ยสิว่านี่ฟังพี่น้อง เนี่ยไปเบิ่งหมอดู แต่ยายหน่อยอายุสามสิบ บ่ทันสามสิบ แต่ยายหน่อยอายุบ่ทันสามสิบจ้ะ แม่น มันไม่ได้ดูย้อนหลังนี่พี่น้อยเพิ่นดู ล่วงหน้าไปเลยไหม เหตุการณ์ที่บ่ทันเกิดขึ้นไหมพี่น้องเพิ่นดู แต่ยายหน่อยบ่ทันได้ลูกทุกคน มันพ่อไปนั่งไหมพี่น้องอธิษฐานแล้วมันบอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีลูกพะนะ เราอ่ะจะท้องตอนอายุสามสอง เขาท้องสามสองพี่น้อง กระท้องสามสองอีหลีจ้ะ ท้องแล้วลูกได้แปดเก้าขวบแล้วก็จะเลิกได้เลิกกันพะนะ อืมกับแม่งจ้าอันนี้ก็ได้ เขาก็จะไปเจอเนื้อคู่ของเขาพะนะมา ลูกเขาได้เก้าขวบ อีหลี เพิ่นเป็นสำนักมาจากสำนักพระแม่มาลาตีเขายังจำได้อยู่นี่หน่อยยังจำได้อยู่เดี๋ยวเนี่ยเพิ่นอยู่นนทบุรี อืม คนท่านยายหน่อยไปยายหน่อยจำไม่ได้หรอกเพิ่นอยู่ไสเพิ่นยังเฮ็ดอยู่บ่ มาสิท้องอายุสามสองท้องสามสองสิเลิกเลิกกันตอนลูกใหญ่เติบเก้าขวบ กับแม่แม่จ้ะ ไม่เสือกอะต้องเสือเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็จะไปเจอคู่เขาเราก็จะไปเจอยอด ยอดชายคนใหม่คนรังเสือละพี่น้อง อันนี้ว่าไปฟังเรื่องหมอดูซื้อได้จ้า ซุปจ้ะ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เฮ็ดเองยังแซ่บนะพี่น้องอันนี้ซื้อเพิ่น ซื้อถาดกลมก็ถาดแบน ถาดแบนแพงกว่าถาดกลม ถาดอยู่ห้องกับสามสี่อันละพี่น้องเอ้ย มาซื้อมาอีกจ้ะ ตอนแรก พี่ว่ากินยังดีเนาะ จะกินซั่วครับ จะกินข้าวไหมเนาะ นี่ไหนแล้วคือข้านเฮ็ด แมงภู กินกันไปเฝ้ากันไปนะพี่น้องเนาะ สียายหน่อยกินมันยายหน่อยก็กินบ่เบิดดอกจ้ะ มันหลายยายหน่อยซื้อมาร้อยหนึ่ง ข้าวก็สิบบาทก็สิเบิดแล้ว มันเฝ้ามากเป็นสิเลยพี่น้อง เป็นฟังๆอยู่ใช่หน่อย ผู้ใดเป็นคือกันบ่ เอามาแล้วก็ลงหน้าลงหลัง ไปเฮ็ดอันนั้นมันไปบายอันนี้ อืม อืม ได้หน่อยเร่งพอขามันเลยบ่แซ่บ บ่แซ่บแต่ก็พอกินอยู่ นี่เด้พ่อค้าบ่ให้ <laughs> เฝ้าอะไรก็ไปก่อนก็ขอบ่ว่า พอดีให้นายไปซื้อเขาดู สะพัดเอ็นนี่มากไปซื้อยังกับ อืม วันที่ยี่สิบสาม นั่นไงว่าสิกลับบ้านอยู่ โอ้เพชรหลานชายเขาสิพากลับ เขาสิ สู้ขวัญให้ลูกชายเขาไปทหาร พี่น้องเอ้ยเขาจับเป็นแขวจูงมามาละ เจ้าสิไปบ่ไปพี่น้องแต่ว่าอยากไปจ้ะ อันลาบกับเพชรพ่อแห้งเราจะไปคุยไปกัดเอาพริกหน่วยใส่ อืม ข้าวเหนียวสิบบาทกินมันละอิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นี่เราให้ข้าวเหนียวหลาย เราก็ขายหลายหลายแต่ใดละว่าพ่อใหญ่นี่ ที่ได้หน่อยไม่อยากซื้อเพิ่นกับเพิ่นให้หลายละ <laughs> นี่หน่อยไปซื้อมองหน่อยๆจะได้บังคับเจ้าของกินซ้ำนั่น มันจะว่าแปลกบ่ คนไปซื้อของมิแต่อยากได้หลาย ข้าวเหนียวเยอะหน่อย เหลือมาไปบ้านลูกหลานก็บ่กินพี่น้องเสียดาย ข้าวเหนียวติดมือ หั่นเป็นแควจุงมากมาแล้วพี่น้องนะ ลืมเอาหลอดออกมา อืม อืม มันเพื่อนยังกิน เบาเรื่องหมอดูเนาะก็แล้วแต่ผู้ใด วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะพี่น้องเนาะ ความเชื่อของแต่ละคน นี่หน่อยก็เชื่อแน่บ่เชื่อก็เชื่ออยู่อันไหนที่แม่นมันแม่นเพิ่นแม่นเนาะ แต่หมอดูพ่อแม่มาละตีที่ยายน้อยไปเบิ่งนี่หืมมันให้การการล่วงหน้าให้ยายน้อยไหมจ๊ะ เห็นสีอาหารบ่พี่น้อง ยายน้อยปิด ปิดม่าน เห็นสีกับบ่งามดอกพ่อใหญ่นี่เราเฮ็ดลาบบ่งามเลยมื้อนี้ ยายน้อยบอกว่าใส่เลือดพอท่าท่า พอหวาน ผู้ใดก็จะเปิดจะนายเด้อจ้ะอย่า นี่หน่อยกินจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัย ผู้ใดกินก็ แซ่บๆ นี่น่าติดลูกอมโกเปโก้อันนี้ถุงนี่ห้าบาท อันนี้ก็ซื้อบังคับเจ้าของ มองยายหน่อยอยู่มันไก่มองซื้อของจ้ะ ซื้อหยังก็ต้องซื้อมาตุนไว้แม่พี่น้อง ข้านยางเทิงแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนช่วงนี้มีแต่ฝนว่าเนี่ยฝนหน่อยอยู่เบิดมือพี่น้องจ้า หนาว หนาวเมื่อวานนี่หนาว มื้อนี้ มื้อนี้บ่ปันไดจ้ามื้อนี้ฮ้อน อืมข้าวแห้งเต็มมือเลยพี่น้อง เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายหน่อยกับพาพี่พาน้องมากิน ข้าวกับลาบผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยจ้ะกินซุปน้ำมันก็ได้นะจ้ะผู้ใดกินก็เชิญเชิญแซ่บน้ำกันได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ยายหน่อยพาแซ่บในช่องยายหน่อย Family เนี่ยเด้อจ้าหากพี่น้องสุขุสุขคนก็ love love จ้า สวัสดีค่ะ bye ค่ะ